วัสดีค่ะเด็กๆนกสิบตัว เมื่อวานเราได้อ่านแล้วใช่ไหม ได้แล้ว วันนี้เราจะมานับนกกันเป็นเพลง อืมกอดอกข้าวต้ม น่ารักจังเลยทำท่าทางไปด้วยไหน ไหนท่าทางของเราที่เราได้เรียนรู้ไป อ่านกหนึ่งตัวเกาะอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่งบินมา กลายเป็นนกสองตัวมาแล้วตัวที่สองมาแล้ว เออ เก็บขาด้วยลูกเก็บขาด้วยเดี๋ยวเพื่อนสะดุดหนู อ่ะนกสองตัวเกาะอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่งบินมากลายเป็นนกสามตัวอ่ะมาเลยนกตัวที่สามมาเลย เออเซิร์ชก็รอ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  น้องเซิร์ชรอนะคะ อ่ะนกสามตัวเกาะอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่งบินมากลายเป็นนกสี่ตัวมาเร็วใครตัวไหนตัวที่สี่เดินมาเลยใครก็ได้เดินมาเลย อ่ะเดินมาเลยค่ะ อ่า ตัวที่สี่เดี๋ยวเซิร์ชคอยตัวที่ห้านะ อ่ะนกนกนกอ่ะ นกสี่ตัวเกาะอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่งบินมากลายเป็นเร็วเร็วเร็วตัวเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ไหนนกจะมาตัวที่ห้าแล้วมา เออมาสิครับมา ห้าตัวแล้วต่อไปตัวที่หกเกมนะไหนใครตัวที่หกเร็ว โอเคน้องนะจ๊ะ โอเค หกตัวแล้ว อ่ะนกที่ห้านกตัวที่ห้า โอเคอ่ะนก นกห้าตัวเกาะอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่งบินมากลายเป็นนกหกตัวอ่ะมาเลยนะชามาแล้ว อ่ะตัวที่เจ็ดยกมือ อ่ะน้องอะไรคะ น้องพอใจอ่ะนกหกตัวแล้วต่อไปนกตัวที่เจ็ด โอเค อ่ะ นกต่อไปนกตัวที่อ่ะนกหกตัวค่ะนกทำท่าด้วยนกหกตัวเกาะอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่งบินมากลายเป็นนกเจ็ดตัวอ่ะนกตัวที่แปดมา นก นกเจ็ดตัวเกาะอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่งบินมากลายเป็นนกแปดตัว อ่า นกแปดตัวต่อไปไหนตัว ที่เก้าเตรียมนะตัวที่เก้านกแปดตัวเกาะอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่งบิน กลายเป็นนกเก้าตัวมาแล้วเดินเลยอ่ะตัวสุดท้ายเต็มนะคะ ได้แล้วอ่ะ โอเค รอเดี๋ยวรอก่อน อ่ะนกเก้าตัวเกาะอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่งบินมากลายเป็นนกสิบตัวสิบตัวแล้ว ปรบมือให้ตัวเองและเพื่อนๆด้วยค่ะ เก่งมากเลยนับนกเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งตัวนะคะด้วย คำคล้องจองนกสิบ ตัวล่างคำคล้องจอง ลูกแมวสิบตัว เออคนไหนเรียบร้อยใช่ไหมคะเราตกลงกันไว้ว่าคนไหนเรียบร้อยแม่จะแจกแมว แมวชื่อว่า แมวชื่อว่า โดเรมอนคนไหนเรียบร้อยจะได้แมวนะคะคนไหนเรียบร้อยจะได้แมวถ้าคนไหนไม่เรียบร้อยแต่แมวก็จะเดินหนีออกไปข้างนอก นะคะก็ไม่ได้ไม่ได้มีโดเรมอนอยู่กับเรา นะคะโดเรมอนก็จะโกรธแล้วก็จะหนีไปอ่า พร้อมพร้อมไหมคะ Are you ready? Are you ready? อ่าลูกแมวลูกแมวมีกี่ตัว อ่านับพร้อมกันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ ขอบคุณเด็กๆที่นับไปกับแม่นิดนะคะพร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะเก่งมากเลยอ้าวลูกแมวสิบตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องนับตังชายขอให้แบ่งไปหนึ่งตัวลูกแมวสิบตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าลูกแมวเก้าตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องที่นั่งเรียบร้อย น้องนัชชาขอให้แบ่งไปหนึ่งตัวลูกแมวเก้าตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่ เหลือลูกแมวกี่ตัวนับหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดลูกแมวแปดตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องพริกแกงขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวแปดตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัวนับหนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ ห้า หก เจ็ดอุ้ยน่ารักมากเลยน้องโมบายเก่งมากเลย ลูกแมวเจ็ดตัวที่ฉันเลี้ยงไว้น้องโมบายขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวเจ็ดตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอืมนั่งเรียบร้อยถึงจะได้ นะคะ ลูกแมวหกตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องเซิร์ชขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวหกตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าน้องแม่เห็นแล้วคนเรียบร้อย ลูกแมวห้าตัวที่ฉันเลี้ยงไว้น้องโอลีนขอให้แบ่งไปหนึ่งตัวลูกแมวห้าตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่เอาเหลือสี่ตัวแล้วใครเรียบร้อย ลูกแมวสี่ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องมะนาวใหญ่ขอให้แบ่งไปหนึ่งอยู่บนโต๊ะ นะคะให้เด็กเลือกมาสร้างทำเป็นกลุ่ม นะคะทำเป็นกลุ่ม มีห้ากลุ่ม เด็กๆแบ่ง เป็นกลุ่มละสี่คนมีห้ากลุ่ม ได้ไหม อยากทำไหม เออเรากำกำกำแล้วก็แบแบแบ ตุงตุงนางก็มานะ กอดอกข้าวต้ม อ่ะกลุ่มที่หนึ่งไปเอาโต๊ะเลยสองเดี๋ยวกดกดเอาไว้กดเอาไว้แล้วกดอ่ กลุ่มสองหันหน้ามาค่ะกลุ่มสองเขาทำเลขอะไรเดี๋ยวบอกเดี๋ยวให้เขาบอกก่อนว่าทำเลขอะไร เลข
สอง
เลขสองนี่เด็กๆรู้ไหมว่ามันมีความพิเศษอะไร เขาทำสามเหลี่ยม ให้สองอัน เท่ากับจำนวน นะคะอันนี้มีความคิดต่อยอดอีก
นั่นไงเหมือนหลังคาปะ
อ่ากลุ่มนี้มีความคิดต่อยอดอีกทำ
เหมือนหลังคาไหม
ทำอ่าคล้าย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 หลังคาอ่าเห็นไหมมีอะไรคะมีสามเหลี่ยมสองอันน้องเติร์ดบอกว่าคล้ายๆหลังคาเอานับสินับสิ นับค่ะนับหนึ่งนับ พี่ขวัญมาหาแม่นิดก่อนเพราะพี่ขวัญอยากเล่นดินน้ำมันเรียบร้อยค่ะไปนั่งที่บ้านดอกไม้มีอะไรจะบอกเด็กๆไปนั่งที่บ้านดอกไม้มีอะไรจะบอกเด็กบ้านดอกไม้อยู่ไหนบ้านดอกไม้อยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ บ้านดอกไม้อยู่ไหนบ้านดอกไม้อยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ โตโน่กลับเข้ามาแล้วโตโน่กลับเข้ามาที่บ้านดอกไม้ลูกมา ขยับขึ้นมาลูกอ้าวเด็กๆจ๋า วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนับนกเพิ่ม นับนกเพิ่มทีละหนึ่งตัวจนได้สิบตัวใช่ไหมคะ ใช่อ้าวชอบไหม
ชอบ
แล้วก็ได้นับแมวลดทีละหนึ่งตัวจนแมวเหลือไหม
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยแล้วเราก็ได้งานทำงานอะไรคะทำงานอะไรคะ
ทำงานเลข
ทำงานกลุ่มทำงานเลขเราได้ทำงานกลุ่มทำงานเลขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมาออกมา present ด้วย
สวยมาก
อ่าออกมา present ด้วยเด็กๆบอกว่า
บอกว่าใครสวยอ่ะ
สวยสวยทั้งทั้งหมดเลย สวยหมดเลยสวยไหมคะอ่าเด็กๆบอกแม่นิดว่าอยากเล่นดินน้ำมันใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเสร็จจากกิจกรรมนี้แล้วแม่จะให้เด็กๆเล่นดินน้ำมัน นะคะเอาแต่ว่าเด็กๆต้องไปไหนก่อน ไปอะไรคะ ไปล้างมือไปล้างมือนะคะ ไปล้างมือเดียวท่าเดียวค่ะเดี๋ยวค่ะไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
เรามีเพลงอะไรคะ เรามีเพลงล้างมือใช่ไหมคะ อ้าวทั้งหมดยืนตรง ห้ามห้ามดื้อนะคะเดี๋ยวเวลาชนกันจะล้ม
ล้างมือบ่อยๆ
เวลาเต้นชนกันจะล้มล้างมือบ่อยๆใช่เลย พร้อมไหมคะ Are you ready? Are you ready? Yes. เดี๋ยวแม่นิดจะเปิดเพลงให้เด็กล้างมือเจ็ดขั้นตอนที่เราเคยเรียนมา อ่ามันแน่นอนนะ โอเค เตรียมตัว
อันอื่น ไม่ได้ ไม่ได้
ไอ้ทางอื่นเหรอแล้วเป็นล้างมือได้ไงอ่ะ
ไม่ได้
อ้าว